สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เรื่องหมาน้องเดอะซีรีส์ นำแสดงโดยสกายชัยธวัชที่มารับบทมีน ประกบคู่กับก้องก้องภูมิที่มารับบทตุล บอกเล่าเรื่องของมีนที่ต้องมาอยู่ร่วมบ้านกับตุลแต่เขาห่วงหมามากจึงต้องการจะไล่ตุลไป เป็นเรื่องราวของมีนที่อาศัยอยู่ที่บ้านที่เชียงใหม่คนเดียว จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็บังเอิญไปเจอหมาสมอยสีขาวที่หนีน้ำท่วมและได้หลงเข้ามาที่บ้านของมีน เขาจึงจะถ่ายรูปและโพสต์หาเจ้าของ ตอนแรกเขาบอกว่าถ้าหาเจ้าของไม่เจอจะพามันไปอยู่มูลนิธิ แต่อยู่ไปอยู่มาเขาก็เริ่มจะสนิทกับเจ้าหมาตัวนี้ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจรับเลี้ยงมัน ตอนแรกเขาก็เรียกมันว่าไอ้ขาว เพราะมันตัวสีขาว แต่ต่อมาก็ตั้งชื่อมันว่าคุณนิรันดร์ จนเวลาผ่านไป1 ปีแม่ของมีนก็ส่งตุนลูกของเพื่อนแม่มาอยู่กับมีนเพราะตุนมาเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่ ตอนแรกมีนก็ไม่อยากให้ตุนมาอยู่ด้วย จึงพยายามทำให้ตุนย้ายออกไป แต่สุดท้ายเขาก็ต้องแพ้ลูกอ้อนของตุน จากที่ไม่เคยหัวใจเต้นแรงกับใครเขาก็ต้องมาเป็นกับตุน เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากบรรยากาศในเรื่องคือดีมาก ออกอากาศทางiQIYIค่ะ